ค่ะ อะไรลูกโอ้ยลูกโอ้รักลูกรัก ใครมา ตาแป๋วมีเซอร์ไพรส์อะไรเนี่ย ยิงตรงมาหาแป๋วแหววโดยตรงเลยอุ้ย แล้วได้อะไรมาหรือเปล่าคะเนี่ยทำไมแบกมาซะเต็มเลย
มีของขวัญให้ไปวันคริสต์มาสด้วย
โอ้โหของขวัญวันคริสต์มาสของแป๋วแหวว
ครับผม
Jingle bell jingle bell jingle bell โอ้โห โอ้ นั่งรอของขวัญค่ะ สวัสดีค่ะฮัลโหลสวัสดีพี่ๆครอบครัวน้องมินนี่ทุกๆท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะพี่ๆค่ะวันนี้ขอแต่งตัวสวยหนึ่งวันนะคะสวัสดีวันคริสต์มาสค่ะ นะคะ Merry Christmas พี่ๆครอบครัวน้องมินนี่ทุกๆท่านเลยค่ะ นะคะจุ๊บไปแล้วหนึ่งแมตช์นะคะจุ๊บไปแล้วหนึ่งแมตช์ติดดินมาเต็มปากเลยนะคะตอนนี้นะคะก็ขอให้วันคริสต์มาสนะคะปีนี้นะคะเป็นวันที่ดีกับพี่ๆครอบครัวน้องมินนี่ทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็น้องมินนี่จะไปแจกของขวัญให้กับเพื่อนๆน้องมินนี่ที่โรงเรียนบ้านตากลางในวันจันทร์นะคะวันนี้วันเสาร์อาทิตย์จันทร์ในเมื่อรืนนี้นะคะที่จะถึงนี้นะคะมาให้กำลังใจตาแป๋วด้วยนะคะจะไปแจกของขวัญเพื่อนๆค่ะนะคะพอดีวัน จับมือไว้เลยค่ะพี่ๆอ้อนหนักมาก <laughs> พอดีวันคริสต์มาสตรงกับวันเสาร์นะคะก็เลยไม่ได้ไปแจกของขวัญเพื่อนๆเลยนะคะเดี๋ยวนัดเพื่อนๆของแป๋วแหววไว้แล้วนะคะ เราจะเจอกันวันที่ 27นะคะพี่ๆ27ตรงกับวันจันทร์นะคะมารอลุ้นกันเลยนะคะว่าตาแป๋วนะคะไปแจกของขวัญเพื่อนๆปีแรกครั้งแรกจะเป็นอย่างไรนะคะมารอลุ้นกันเลยนะคะยังไงคะลูกอ้าปากโชว์ฟันเหรอหน่อยวันนี้วันดีอ้าปากโชว์ฟันเหรอหน่อยอะไรลูกกำมือแม่ไว้ ค่ะ อะไรลูกโอ้ยลูกค่ะพี่ๆโอ้รักลูกรัก หอมอีกหน่อย มันเคี้ยวมันเคี้ยวมันเคี้ยว <laughs> นะคะพี่ๆอุ้ยใครมา ตาแป๋วมีเซอร์ไพรส์อะไรเนี่ย <laughs> อุ้ยใครอ่ะใครเดินมาจากไกลๆเลยใครอ่ะอุ้ย ใครอ่ะใครมาหาหนูอ่ะ ใครอ่ะลุงคนนี้คือใครอ่ะเฮ้ยเขามีกล่องอะไรมาให้ด้วยอ่ะ เขามีอะไรเขียวๆอยู่ข้างหลังอ่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ Merry Christmas ครับผม
โอ้มาจากไหนคะเนี่ย
โอ้มาจากนู่นนะครับนู่นนะครับ
โอ้ มาจากข้างบนนู้นเลยนะคะ
ครับมายิงตรงมาหาแป๋วแหววโดยตรงเลยนะครับผม
ยิงตรงมาหาแป๋วแหววโดยตรงเลยอุ้ย
ใช่ครับ
แล้วได้อะไรมาหรือเปล่าคะเนี่ยทำไมแบกมาซะเต็มเลย
มีของขวัญมาให้แป๋วแหวววันคริสต์มาสด้วย
โอ้โหของขวัญวันคริสต์มาสของแป๋วแหวว
ครับผม
โอ้โหแป๋วแหววดีใจไหมลูกดีใจไหมลูกทุจ้าทุจ้าลุงซันต้าก่อนค่ะทุจ้าด้วยค่ะทุจ้ายังไงทุจ้ายังไง
สวยกว่าเร็วจ้าก่อน
ลืมยังลืมยังลืมยัง งงๆนะคะงงๆใครอะไม่เคยเห็นแต่งตัวแบบนี้เลยอะใครอะ งงงงงงกลัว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  กลัวลุงซานต้าหรอ น้องนางน้องนางกลัวลุงซานต้าหรอ เอ้ย เอ้ย
ความนับถือก็
ขอเสียงหน่อยใครอยากได้ของขวัญทุจ้า เอ้ย น้องนางรับของขวัญจากลุงซานต้าลูก ยังกล้ากล้ากลัวกลัวนะคะ <laughs> ยังกล้ากล้ากลัวกลัวนะคะพี่ๆเดี๋ยวเราจะไปแกะของขวัญนะคะที่ลุงซานต้านำมาให้ตาแป๋วนะคะ ถุงใหญ่เลยนะคะเดี๋ยวเรามาแกะไปลุ้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะมา เดี๋ยวถือโบไว้สวยๆก่อนนะคะมีอะไรในถุงนะ
เดิน
แตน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 ว้าว
นี่อะไรนี่
แกะทีละชิ้นนะคะของขวัญวันคริสต์มาสจากลุงซานต้านะคะมอบให้ตาแป๋วค่ะ นะคะ แต่งสวยไปพร้อมกันเลยค่ะลุงซานต้าแต่งชุดให้หนูเลยเหรอคะลูกโอ้โห สวยสดงดงาม ต้องรอลุ้นนะคะลุ้นๆไปพร้อมกันเลยลุ้นๆไปพร้อมกันเลยนะคะ
ได้นะครับ โอ้ยถ้า งานช้างไปนะครับไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> เสียดายนะคะปีนี้ไม่ได้ไปงานช้างถ้าไปงานช้างเนี่ยโอ้ชุดนี้คงได้อยู่ในสนามนะคะ เจอกันปีหน้าแน่นอนนะคะแบบฉบับจัดเต็มค่ะ เดี๋ยวให้ลุงซานต้านะคะแต่งสวยให้ตาแป๋วสักครู่นะคะพี่ๆ ลุงซานต้าบอกว่าเริ่มจากหัวเลยนะคะพี่ๆเริ่มจากหัวเลยค่ะ ตอนแรกๆลุงซานต้ามาก็ยังไม่คุ้นนะคะเอ๊ะ ใครหน้าตัวใหญ่ๆนะคะ ถือกล่องเอ้ยถือถุง
อะไรลูกอันนี้อะไร
โอ้ ชุดสวยมากนะคะก็เป็นชุด วันคริสต์มาสนะคะ ส่วนมากบ้านเราจะเน้นสีเขียวนะคะพี่ๆเขียวเหนียวซับนะคะยังคงความน่ารักของน้องนะคะเอกลักษณ์ของน้องคือน้องมินนี่น่ารักนะคะคือจะมีโบติดของน้องแทบจะทุกชุดเลยนะคะความน่ารักของน้องนะคะ มารอลุ้นกันนะคะพี่ๆ แต่งสวยให้พี่ๆดูเลยนะคะเป็นของขวัญนะคะชิ้นแรกในชีวิตของน้องมินนี่นะคะที่ได้รับจากลุงซานต้านะคะลุงซานต้า นำของขวัญนะคะมาให้ลูกนะคะในวันนี้นะคะ สวยสดงดงามมากๆเลยนะคะพี่ๆผ้าเป็นผ้าแบบลื่นๆอย่างดีนะคะน้องไม่คันน้องไม่เจ็บอย่างแน่นอนนะคะพี่ๆค่ะ มารอดูแต่งสวยเราจะใส่ชุดสวยของเราไปแจกของขวัญเพื่อนๆในวันจันทร์ที่ 27 นะคะ อาจจะย้อนหลังหนักหน่อยเนาะพี่ๆค่ะมารอลุ้นกันนะคะครั้งแรกของทุกๆอย่างของน้องมินนี่นะคะมารอลุ้นกันนะคะ ชุดสวยๆนี้นะคะพี่ๆขาได้รับความเมตตาจากแม่ปุ้มนะคะสั่งตัดชุดมาให้น้องมินนี่ทุกชุดเลยนะคะ ใช่ค่ะแม่ปุ้มนะคะสั่งตัดชุดมาเซอร์ไพรส์นะคะน้องมินนี่นะคะโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะคะพี่ๆแล้วก็ขอกระซิบไว้เลยว่าไม่ได้มีแค่นี้แน่นอนนะคะมีมาเซอร์ไพรส์พี่ๆตลอดอย่างแน่นอนนะคะทุกเดือนทุกเทศกาลแน่นอนนะคะพี่ๆค่ะก็มารอให้กำลังใจนะคะหนูน้อย300ชุดด้วยนะคะพี่ๆค่ะ น่ารักจริงๆเลยนะคะ แบบคือต้องสั่งเพิ่มไซส์นะคะแอบกระซิบบอกพี่ๆหน่อยเพราะว่าน้องมินนี่ตัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิมมากนะคะช่วงท้องนะคะพี่ๆขาน้องอ้วนขึ้นมากนะคะต้องเพิ่มไซส์ไปอีก ประมาณ 4-5 นิ้วได้เลยนะคะ โอ้ยสวยจังเลยชุดคริสต์มาสหนูน้อยนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะพี่ๆมีโบอยู่3จุกบนหลังนะคะยังไม่หมดแค่นี้นะคะยังไม่เสร็จนะคะลุงซานต้าบอกว่ายังไม่เสร็จนะคะ อ๋อแซนตี้ตัวน้อยแซนตี้ตัวน้อย เดี๋ยวเราแต่งตัวให้แซนตี้ก่อนนะคะพี่ๆขอบอกไว้เลยนะคะว่า ชุดที่แม่ปุ้มสั่งตัดมาให้น้องมินนี่นะคะเนียบใส่สบายทุกชุดแน่นอนนะคะพี่ๆค่ะไม่ต้องกลัวว่า ชุดไหนมี accessory น้องจะคันน้องจะเป็นอะไรหรือเปล่านะคะไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะพี่ๆทั้งผ้าทั้ง accessory นะคะ รับประกันได้เลยนะคะแม่ปุ้มใช้ผ้าที่ดีมากๆขนาดซับในนะคะยังเป็นซับใน แบบอย่างดีเลยนะคะพี่ๆชุดของตาแป๋วนะคะ เรียบร้อยหรือยังคะลุงซานต้า เราจะใส่เป็นต้นคริสต์มาสหรือว่าเราจะใส่เป็นอันนี้ดี ขอเป็นต้นคริสต์มาสนะคะโบนี้เดี๋ยวเราค่อยใส่วันถัดไปนะคะแม่ปุ้มสั่งตัดเป็นทั้งโบทั้งต้นคริสต์มาสแล้วก็ บริเวณหน้าผากนะคะตรงช่วงหัวนะคะก็มีให้เลือกหลายแบบเลยนะคะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวลุงซานต้าจะพาตาแป๋วออกมาเต้นให้พี่ๆดูด้วยนะคะแบบเชิบๆเนาะ ไปชมกันเลยค่ะ Jingle all the bell Jingle bell Jingle bell โอ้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  Merry Christmas นะคะพี่ๆค่ะขอให้พี่ๆมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทุกๆวันเป็นวันที่ดีมีแต่รอยยิ้มทุกปีตลอดปีตลอดไปเลยนะคะ เออ dancing โชว์ซะเลยฮึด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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีวันคริสต์มาสค่ะ Merry Christmas ค่ะ โอ้ยกไปขึ้น <laughs> เอ้ยหนักพุง เออเก่งจังเลยนะคะเก่งสุดๆไปเลย <laughs> โอ้โห ดึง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  ดึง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 โอ้โห กวางน้อยค่ะ เดี๋ยวให้ลุงซานต้านะคะอวยพรให้กับพี่ๆครอบครัวน้องมินนี่ทุกๆท่านเนื่องในวันสำคัญอีกหนึ่งวันนะคะสวัสดีวันคริสต์มาสค่ะ
ครับ Merry Christmas นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ขออวยพรให้แม่แม่ FC ครอบครัวน้องมินนี่ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะครับร่ำร่ำรวยรวยทุกๆท่านนะครับผม สาธุครับ Merry Christmas
Merry Christmas ค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ